จะเอ๋นะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านที่พลัดหลงเข้ามาใน channel นี้นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูฉกปก DirtyPigz Channel นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Lord of the Fallen นะครับ ก็เป็นเกมที่เปิดตัวมานานพอสมควรแล้วเนาะแต่ผมก็ซื้อมาในช่วงที่ลดราคานะครับ ยังไงก็เป็นการประเดิมช่องนะครับเราก็จะมาเล่นแล้วก็สรุปเนื้อเรื่องกันในทีเดียวนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยฮะ เราก็มาเริ่มเกมกันใหม่เลยนะครับ โดยผมก็เคยเล่นมาประมาณ 30 นาทีนะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นอีกนะครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ เกมนี้ก็จะมีอยู่ 3 คลาสนะครับ คลาสสี ฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นการสู้รบแนวไหนนะครับ จะเป็นเกมตระกูลโซนะฮะ ยังไงผมก็ขอเลือกสีแดงไว้ก่อนนะฮะ โอเค ประเภทอาวุธก็เป็นดาบแล้วกันนะครับ สีแดงเหมือนกันนะครับ ผมชอบสีแดงนะ โอเค ไปกันเลย ณ ที่อันห่างไกล ดินแดนแห่งการขอพร เทือกเขาหัตถ์เทพเจ้า
Fallen God,
พระเจ้าผู้ร่วงหล่น
creator and destroyer of worlds,
ผู้สร้างและผู้ทำลายโลก
hear my vow.
จงฟังคำขอของข้า เราก็จะมาเอาค้อนนะ โยเนียหรือเปล่าฮะไม่น่าใช่นะ
Hear my vow.
จงฟังคำขอของข้า
My vow of defiance.
ข้าขอท้าทายเจ้า มาเจ้าปีศาจ พลังแยกเงา พันร่าง เฮ้ยคนละเรื่องแล้ว ย่า มาไอ้คิงคอง ไม่โดนไอ้เวน มาเลย ย่า ได้ยินเสียงคำรามมาแต่ไกลนะฮะ ปีศาจถึงกับโค้งคำนับนะฮะ มือยักษ์เริ่มขยับนะ
I see you've heard me.
ในที่สุดเจ้าก็ได้ยินเสียงข้าสักทีนะ อะไรของเขาเนี่ยไปท้าทายเทพเจ้าใช่ไหมฮะ ตัวบอกเอกเลยนะฮะ ณ จุดสูงสุด เทือกเขาหัตถ์เทพเจ้า ต่างกาลเวลา ต่างสงคราม
The monastery's ahead.
เราถึงหน้า วิหาร แล้ว
I wonder if it is still safe.
ข้าต้องแน่ใจว่าเรายังปลอดภัย
Either way,
อยู่
our quest for Antanas nears a conclusion.
ยังไงก็ตาม การค้นหาอัน
I hope he's worth all the men we've lost on our way here.
ธนาสของเราใกล้ สิ้นสุดแล้ว งั้นข้าก็หวังว่าการพบเขามันจะคุ้มค่ากับทหารที่เราเสียไปในวันนี้นะ
We made it. Let's get to work.
เราทำได้ เข้ามาเถอะ
It's quiet. Too quiet.
มันเงียบ เงียบเกินไป
Even for a monastery.
แม้แต่สำหรับการเป็นวิหาร
Hold on.
อย่าเพิ่งไปนะเจ้าหนู ดูท่านะครับ เขาจะต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆนะ นั่นไงฮะ โอเค โอเคฮะ เขาก็จะมาสอน tutorial ของเรานะครับ WASD เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ คลิกซ้าย เอ้ยคลิกซ้ายป่ะ คลิกขวาเพื่อบล็อกนะฮะ คลิกซ้ายเพื่อโจมตี แล้วก็ให้โจมตีอีกครั้ง อย่าหยุดนะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็มีวิธีการหลบนะครับ เลือกซ้ายหรือขวาแล้วก็หลบนะครับ กด E เพื่อสร้าง damage อันรุนแรง โอเค หลังจากนั้นตีแบบ Heavy Attack อีกครั้งนะฮะ โอเค กด E 2 ครั้งนะครับ โอเคนะครับ เขาบอกว่าเราต้อง manage นะฮะ หลอด 3 สีของเราให้ดีนะครับ สีแดงคือเลือดนะฮะ สี 2 Stamina สี 3 คือ Magic นะฮะ หรือ Mana เนาะ สำหรับการ ใช้ไอเทมในเกมนี้นะฮะ ก็จะมีหลายประเภทเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Sword Hammer Dagger Dagger หรือเปล่าเขาเรียกนะ แล้วก็มีการใส่ชุดนะครับ ซึ่ง ชุดที่เราใส่จะต้องน้ำหนัก พอดีไม่เกินด้วยนะฮะ เพราะถ้าน้ำหนักเราเกินนะฮะ เราจะโจมตีไม่ได้ แล้วก็จะเดินช้าด้วยเนาะ โอเคนะครับ ก็มีระบบหลักๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมต่อกันเลยนะฮะ โดยเริ่มเกมนี้มานะฮะเราจะเดินมากับนักบวชหรือว่านักเวทนะฮะชื่อคาโซนะฮะ ซึ่งวันนี้เขาก็จะทำ quest ร่วมกับเรานะฮะ
It's locked.
มันล็อกอยู่นะ
You're still losing blood, Kaslo.
เลือดเธอยังออกอยู่เลยนะคาโซข้าคิดว่าลกก้าคงอยากได้เจ้าตัวเป็นๆนะ
The Rhogar I didn't let you out of prison to worry about me.
ข้าไม่ได้ช่วย เจ้าออกมาจากคุกเพื่อให้มาเป็นห่วงเป็นใยข้าหรอกนะเจ้าหนู
You're no use to me if you bleed to death.
ก็ถ้าเจ้าเลือดออกตายมันก็ไม่เป็นประโยชน์สำหรับข้าละสิ
I will try to spare you the inconvenience of my death.
งั้นข้าจะ พยายามให้การตายของข้าไม่ไปสร้างความรำคาญให้กับเจ้าก็แล้วกัน
The man we're looking for.
ชายที่เราตามหา
How will we find him?
เราจะตา มหาเขาได้ยังไง
He's the leader of all humanity.
เขาเป็นผู้นำของเหล่ามนุษย์
If we find his guards,
ถ้าเราเจอผู้คุ้มกันของ เขา
we'll find him.
เราก็จะเจอเขาเหมือนกัน
So far I've seen only corpses, no survivors.
ตั้งแต่เรามาถึงนะ ข้ายังไม่เห็นใครรอดชีวิตเลย
The Rhogar have clearly breached the walls of the monastery.
มีแต่ศพ โลก้าได้ ทำลายกำแพงของวิหารนี้ลงแล้ว
Antanas would have given his life to protect his people.
แอนทานัสเขาจะต้องสละชีพของตัวเองเพื่อปกป้อง คนของเขา
If he is alive, then some of them might have survived too.
ถ้ายังมี คนเหลือรอดอยู่ ก็ แสดงว่าเขายังมีชีวิตอยู่
There must be some way
เราจะต้อง
to open this door.
เปิดประตูเวรนี่ออกนะ
A switch, perhaps,
มันจะต้องเป็น กลไกหรือสวิตช์อะไรสักอย่าง
or a key.
หรือไม่ก็จะเป็นกุญแจ โอเคฮะ หลังจากนั้นเราก็ได้รับภารกิจเข้ามาจะเป็นการตามหา ลูกกุญแจนะฮะ เพื่อเอามาไขประตูเข้าไปนะฮะ โอเคฮะ เรามาเล่นด้วยกันไปเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมแนวโซนะฮะ ก็ พูดง่ายๆก็คือมอนตีแรงเราตายได้ จากทุกตัวนะฮะ ตัว นึงนะฮะ ขอตีแป๊บ เสียงของเกมนี้จะหลอนๆหน่อยนะ แล้วก็ชอบมี การสู้ในที่แคบนะ โอเค คือมอนตีแรงเราก็ตีแรงเหมือนกันนะ ส่วนมากคือเราต้องอ่านการโจมตีของ monster ให้ออกว่าแต่ละตัวเขาตีกันยังไง แม้แต่ลูกกระจอกก็สำคัญนะฮะ เพราะมันตีแรงแรงฮะ เหมือนมีอะไรในนี้นะ อันนี้กลิ้งได้ไหมเนี่ย ลองดูดิ ได้ ตอนผมมาหัดเล่นนะผมก็เล่นถึงตรงนี้นะ โอเค สตามิน่าสำคัญมาก ฮะเราต้องดูหลอดส้มไว้ฮะ
It is in me,
ทั้งบล็อกทั้ง
and it is changing me,
กลิ้งทั้งการโจมตีเราจะใช้หลอดสีส้มนะ
my skull. The bones are moving, growing.
อันนี้น่าจะเป็นเสียงใน การบันทึกในการเก็บ
It does not feel like poison in my veins,
เป็น option แล้วกันนะเป็น
more like liquid
ไม่ใช่เป็นภารกิจหลัก
darkness. We have seen with others what happens next. Eyesight goes first,
โดยเสียงพวกนี้ก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆ
then follows sanity. Brother William,
ผมไม่ขอแปลแล้วกันนะฮะ
Brother Peter and I won't let the disease take us.
โฟกัสแต่ เกมแล้วกัน
We will choose death before it chooses us.
Dear Father, the fires on the horizon, they are spreading towards our village. I beg you, be careful. Something evil is happening. I can feel that.
ครั้งก่อนมาก็
You can always seek refuge here in the monastery.
หา กุญแจไม่เจอเหมือนกัน นะ
Whatever happens,
ไม่รู้มันเป็นรูป กุญแจหรือเป็นยังไง
Antanas can save us. Please, please, be safe.
นอนไม่ตื่นเหรอ อ้าว ได้กุญแจมาตอนไหน ได้กุญแจมาแล้ว เดี๋ยวนะมันไม่ได้เป็นรูปกุญแจเนาะ ผมก็ไม่ได้เก็บอะไรกุญแจนี่ กุญแจน่าจะเป็น อันนี้อะไรวะเนี่ย คือกุญแจน่าจะเป็นไอ้เพชรเม็ดแดงๆเมื่อกี้ปะ ของทุกอย่างจะออกมาในรูปของเม็ดสีแดงนะ แล้วก็ไอ้ม้วนคัมภีร์ที่เป็นเสียงนะ เข้ามาดิ มาดิ เมื่อกี้ก็หัดกับแกนะ โอ้โห โอ้โห โดนฟัน แรงนะฮะ แรงเหมือนกันนะ โอเค แท่งเสาเมื่อกี้ดำๆก็ไม่รู้อะไรนะ โอเค นี่ฮะไอเทมทุกอย่างจะออกมาในรูปแบบของเพชรแบบนี้ พอเราเก็บแล้วมันก็จะมาขึ้นด้านล่างซ้ายนะ Energy Charge อันนี้อะไรวะเนี่ย ต้องใช้กุญแจอะไรเปิดปะเนี่ย ไม่มีนะ
I found a key.
ค่าทุย
What are you waiting for? Open the door.
ข้าเจอกุญแจแล้ว แล้วมึงรอเหี้ยอะไรเวน
I could use some help.
มึงก็เปิดดิ
Here,
support กู ด้วย
this might be useful.
เอานะเดี๋ยวช่วยเอง โอเคนะฮะเปิดประตูโบสถ์นะอันนี้คือไกลที่สุดที่ผมเล่นแล้วนะ ยังไม่ถึงตรงนี้เลยนะหากุญแจไม่เจอสักทีนะ นึกว่ากุญแจจะมารูปของกุญแจนะ แต่เป็นรูปของเพชรสีแดงนะ รวมๆไอเทมทุกอย่างเป็นเพชรสีแดง ง่ายดีว่ะเกมนี้ อะไรฮะ เฮ้ยลมหนาวมาฮะ โอ้โหระเบิดออกมา เดี๋ยว นี่พี่เป็น Terminator ป่ะครับเนี่ย มากลมๆแบบนี้ ใช่ไหม Terminator ใช่ไหมฮะ ที่เขาจะแบบ เปิดตัวมาน้ำแข็งเกาะก่อนแล้วก็ ระเบิดออกมาเป็นกลมๆอย่างนี้เนาะ มา ตั้งใจเล่นแป๊บ <laughs> มาถึงยังไม่ให้ทำอะไรเลย เฮ้ยเราต้องอ่านการโจมตีมันก่อนเนาะ 1 2โอเค 1คือเกมแนวโซที่ผมเล่นนะผมไม่เคยเล่นเก็บสักเกมเลยนะฮะ เล่นจบสักเกมเลยผมจะมาเล่นเกมนี้มันจบนะ โอ้มีเกาะแตกด้วยเกาะมันนะ ล็อกเมาส์ โอ้ กิ้งเข้าไปแทง โอ้หนึ่งเดี๋ยวนะ หนึ่ง เดี๋ยว ตีสองจังหวะครับ โอ้โหโคตรแรง เดี๋ยวขอโดบยาแป๊บ โอ้โห ดูโลกมันกับโลกกู เฮ้ย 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 2 3อีกทีนึง4โอเคเข้า โอ้โหเนี่ย <laughs> โอ้นับไม่ถูกแล้ว นี่ไง หนักเกาะใช่ไหมล่ะหนักเกาะใช่ไหม แต่เกมนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามี skill อะไรหรือเปล่า skill เราอะไรเงี้ยผมยังไม่รู้เนาะ มาดู หลังจากนี้แล้วกัน โอ้ย มันเอาโล่กระแทกแล้วมันก็เนี่ยโล่กระแทกแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง อ๋อโดบยาก่อนไม่ไหวละ เนี่ย สองรอบ นี่ไงยิงหลบได้จิ้มไปดิ ลอยหลัง โอ้โห มา นี่ไง จับทางได้แล้วจับทางได้แล้ว หนึ่ง หนึ่ง ใส่ก่อน นี่ตีสี่รอบสี่ตีเลยอ่ะ มาดิ มา โอ้โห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 อุ้ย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 อือหือ <laughs> โอ้ย สับแรงเกิน เอาละยัง อุ้ย นี่ไงโอ้โห เอาดิ เกิดอะไรขึ้นกับเรา พอแล้วแนวนี้นะ อยู่หลังค่า บอสหรือเปล่า ชื่อ The First Warden นะไม่รู้เป็นบอสหรือเปล่าเนาะเราก็ได้ ล้มลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
Was that one of those lords Kaslo keeps talking about?
นั่นมัน อะไรวะน่ะ มันคือสิ่งหนึ่งที่ลอร์ดคอโซเขาได้พูดถึงไว้ อะไรนะโอเควันนี้ก็ดึกแล้วนะฮะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะพรุ่งนี้เรามาต่อกันใหม่เนาะเดี๋ยวยังไงผมก็ทำคลิปทำเรื่องราวใหม่ไว้เรื่อยๆนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณมากครับ